ก็คือตัวเรื่องของฮอร์โมนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นนะคะฮอร์โมนเพศชาย drop อยู่แล้วเป็นตามปกติไม่เหมือนช่วงวัยรุ่นพลุ่งพล่านเนาะก็สามารถที่จะตรวจฮอร์โมนวันนี้ถ้าเกิดมันต่ำสามารถฉีดได้พอฉีดฮอร์โมนเราก็จะรู้สึกได้เลยเรื่องของช่วยเรื่องของหนึ่งกล้ามเนื้อก็คือจะทำให้ออกกำลังกายก็จะเห็นกล้ามเนื้อชัดขึ้นไวขึ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น
อันนี้เป็นฮอร์โมนชนิดไหนฮะ
เป็นเทสโทสเตอโรนค่ะ
เทสโทสเตอโรนแบบ long time
ของเราก็จะมีถ้าลองทำต้องสั่งแต่ที่ทำทุกวันนี้ก็จะเป็นทุกๆ2
อ๋อ
week
ทุก2 week
ใช่ก็คือมาฉีดทุก2สัปดาห์
ต้องกี่เข็มฮะ
ก็ต้องดูระดับฮอร์โมนก่อนใช่ถ้าเกิดว่า
อ๋อเดี๋ยว
มันต่ำไม่มากก็อาจจะ3-4เข็มแต่ถ้ามันต่ำเยอะก็แนะนำส่วนมากจะเป็นคอร์สสัก8 ถึง 10ครั้ง ตัวเนี้ยค่ะแต่คือถามว่าฮอร์โมนมันก็จะเป็นขั้นบันไดคือมันจะขึ้นแบบอย่างเงี้ยขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะสะสมเรื่อยๆพอเกิดสักครั้งสมมติซื้อเป็นคอร์สครั้งที่8